ดีค่ะ แม่อุมาพยากรณ์ค่ะ จะมาดูดวงรายวันนะคะ เริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ ว่าดูแล้วจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ ขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ความสุขถ้าจะ ถ้าไม่ปลงคุณจะหาความสุขในชีวิตไม่ได้ เดี๋ยว ถ้า ถ้าคุณไม่รู้จักปลงซะบ้าง คุณจะหาความสุขในชีวิตไม่ได้เนี่ย กิเลสบางทีก็จะทำว่าความชิงดีชิงเด่นจะมีการชิงดีชิงเด่น วันนี้ถ้าคุณไม่คิดอะไรให้รอบคนที่กำลังเหมือนว่า มีความรักหรืออะไรต้องการเหมือนแย่งชิงอะไรกันอย่างเงี้ย ถ้าคุณไม่รู้จักปลงนะ คุณจะหาความสุขไม่ได้ คุณจะมีความสุขคุณต้องปลงให้ได้นะคะ ความสุขมีการแบ่งปันนะ แต่วันนี้ดวงเหมือนชะตาน่ะ จะมีการเหมือนว่า ชิงดีชิงเด่น ดวงชะตาไม่เราเขาไม่ชิงเราเราก็ชิงเขาอะไรอย่างนี้นะคะ เอ็มพีเรียส เนี่ย แล้วก็คุณน่ะ บางครั้ง กำลังจะมีปัญหาอะไร ไม่สบายอกไม่สบายใจ แต่คุณก็มีพรอยู่อย่างหนึ่งที่ดีอ่ะ จะมีเนี่ยมาช่วยคุณให้คุณผ่านพ้นอะไรไปได้ เรื่องอะไรก็จะแคล้วคลาดจะผ่านพ้นไปได้ คนที่กำลังมุ่งหวังสิ่งใดทำอะไร คุณคิดอยากจะ ขยายกิจการหรือทำอะไรเนี่ย ก็ทำให้คุณราบรื่น แต่จะตอบไม่ได้ว่าจะเป็นผลดีกับการเงินการลงทุนอะไรหรือไม่นะคะ ไพ่นี่ดูวันต่อวัน คุณต้องดูให้นะให้รอบคอบ เพราะวันนี้มันมันมีสิ่งที่มีตัวกิเลสนำนำหน้าเนี่ย คือว่าของไม่ว่าคุณจะไปลงทุนทำอะไรมันจะต้องต่อสู้และแย่งชิงนะคะ ของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ วันพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันดีของคุณนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันจันทร์นะคะ คนเกิดวันจันทร์นะ คุณมีทางเลือก ตอนนี้คุณก็ยังกำลังสับสนว่าจะเลือกอะไรดี ไม่รู้ล่ะจะเป็นกิจการงาน คู่ครอง หรือว่าจะเป็น อะไรที่ทอจะคุณจะไปเที่ยวไปไหนอะไรเนี่ย ปัญหาอะไรที่คุณกำลังมีเนี่ย วันนี้นะคะ คุณเดินหน้าก็จะถอยแอบ คุณจะล้มก็มีคนประคองปัญหาชีวิตกำลังมี คุณก็จะมีคนช่วยเหลือผ่อนคลายนะคะ วันนี้ถือเป็นวันดี ปัญหาอุปสรรคอะไรมีอยู่ของคุณเนี่ย คุณต้องมีเป็นส่วนตัว คุณเป็นคนหนึ่งคทา เดี๋ยวคุณก็ทำให้แคล้วคลาด ให้นั่นปลอดภัย ให้ให้ผ่านพ้นไปได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำขึ้นที่ที่นั่นขึ้นมาเนี่ย คุณเหน็ดคุณเหนื่อย คุณเหมือนเดิน มันเหมือนขึ้นที่สูงแล้วล่ะ แบกขึ้นที่สูง บางครั้งก็ทำตัวให้มีความสุข แต่ความทุกข์กังวลของคุณยังมีภาระอะไรของคุณ คุณยังมีเรื่องทุกข์เรื่องกังวลอยู่นะคะ นี่ต้องเลื่อน คุณยังมีเรื่องทุกข์เรื่องกังวลอยู่ให้คุณคิดนะ ของคนเกิดวันจันทร์วันนี้ คุณเป็นคนเข้มแข็ง บางครั้งพอเรื่องอะไรจะเกิด มันเหมือนมีคนมาคอยพยุง คอย คอยพยุง คอยประคอง เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้คุณจะต้องชะตาตัวเนี้ยเหมือนคุณจะต้องจดจำไว้อะไรอย่างเงี้ย อย่าให้เซบ่อยอะไรอย่างนี้นะคะ พอไม่ใช่เห็นว่าเออเราผ่านไปได้เดี๋ยวก็จะต้องผ่านไปได้อะไรเงี้ย มันจะพอกเป็นปัญหาชีวิตของคุณนะคะ วันนี้ถือว่าขอให้ใจเย็นอยู่สงบสงบแล้วกัน เหนื่อยหน่อยนะ ก็ถือว่าคุณก็เป็นคนเข้มแข็ง เหนื่อยหน่อย คิด เอ่อ ทำอะไรเหนื่อยหน่อย ไม่รู้ว่าเหนื่อยกายหรือเหนื่อยใจอะไรแล้วแต่มันมีปัญหาหนักอกเหนื่อยใจ คุณก็พรุ่งนี้ไพ่ดูวันทายวันเดียววันพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันดีของคุณนะคะ ของคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ต่อมาดูของคนเกิดวันอังคารนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารค่ะ ไพ่นี้จะไปตรงกับของใครดวงใครนะคะ ก็ดูตามแต่พระ ตามมาว่าใครจะไปตรงจะได้รับทั้งเต็มๆ หรือจะได้รับในผลที่ทักทายนี่นิดๆหน่อยๆนะคะ ดูวันต่อวันของคนเกิดวันอังคารค่ะ <sighs> การเงินนะ ดวงการเงินเปิดเนี่ย คุณมี คุณไหว้พระไหว้เจ้า คุณทำบุญเนี่ย ให้จุดเทียนเหมือนเราจุดเทียนไหว้พระไหว้เจ้าที่ทำอะไรแล้วแต่ดวงการเงินเปิดให้คุณ คุณตามแต่บุญคุณทำมากทำน้อย ดวงมีโชคมีลาภนะคะ ความสุขอยู่ที่ตัวคุณเลย เพราะคุณปรง คุณปรงได้เนี่ย คุณหกถ้วยเนี่ยคือความอุดมสมบูรณ์ที่คนอื่นไปแย่งชิงของคุณไม่ได้ คุณอยู่ตัว มีความสุข มีดวงความสุขความอุดมสมบูรณ์อยู่ตัวนะคะ เจ้าที่แรงนะ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเสียอะไรจะดีๆ เจ้าที่เจ้าทางไหว้สิ แล้ว แล้วโชคลาภจะได้มีเข้ามาหาในฝ่ามือ ดวงเปิดด้วยการ ดวงเปิด ดวงเปิดโชคลาภลอย แต่เราจะต้องทำก่อนนะคะ แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยอยู่เลยเนี่ย เราบูชาดีเราก็ได้ดี บูชาไม่ดี แล้วก็จะทำให้เราเหมือนว่าเขาเหยียบเราอยู่นะคะเนี่ย เขาเหยียบเราอยู่แรง เพราะฉะนั้นคนเจ็บคนป่วยอยู่ก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางอะไรจะให้ดีแล้วทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปให้ได้ค่ะ ขอให้อดทนอีกนิดนึง ความสุขของคุณได้อยู่เสมอตัวของคุณแล้วมันไม่ล้มลงไปได้ คุณเหมือนว่าคุณต้องรู้จัก รู้จักคิด รู้จักทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะ สำหรับคนเกิดวันอังคารค่ะ ลาภลอยมีเปิดมาเนี่ย ลาภลอยมี แต่ว่าแรงแรงของเจ้าที่แรงนะคะ คุณจะมีโชคมีลาภก็เพราะเจ้าที่ เพราะว่าถ้าคุณ ถ้าคุณไม่ทำเขาก็ขัดคอคุณนะคะ ของคนเกิดวันอังคารค่ะ หนึ่งถ้วย นางฟ้าหนึ่งถ้วย ของคนเกิด ขอโทษทีค่ะ ลืมบอกว่าดูของคนเกิดวันพุธ ต่อมาก็เป็นของของคนเกิดวันพุธนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพุธนะคะ เมื่อกี้นี้ทำไปแล้วไม่ได้บอกว่าเป็นวันอะไรเลยไม่มั่นใจต้องทำให้ใหม่ ขออธิษฐาน ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพุธค่ะ อืม ก็ได้ตัวเดิม นางฟ้าหนึ่งถ้วย วันนี้นางฟ้าหนึ่งถ้วยมาโปรดนะ คนเกิดวันพุธพลังงานดีๆ ความสุข ความสำเร็จข่าวดี จะมาหาคุณนะคะ ใครจะได้รับไป เทวดาตัว ตัวเองเหมือน เหมือนเทวดาคุ้มครอง เหมือนพระสังฆราช ทำตัวตอนเนี้ยตัวคุณน่ะเหมือนเป็น จิตใจเหมือนสงบอะ เหมือนพระสังฆราชอะไรก็ได้ ฉันปลงได้แล้วนะคะ ฉันปลงได้แล้ว ทำอะไรก็ได้ ตอนนี้การเงินเข้ามา โชคลาภเข้ามา ถ้าคุณมีสติเขาเนี่ย เขาเหมือนเป็นผู้หญิงคนนี้มีสติตั้งมั่น ทำบุญแผ่กุศล สวดมนต์สวดพร อันนี้ไม่ใช่ว่าจะให้ทำอย่างนั้น หมายถึงจิตใจถ้าเราดีนะสิ่งดีๆก็ตอบแทนเรามา คือว่าเนี่ย ห้าเหรียญคุณก็มีแต่ว่าคุณมีใช้มีจ่ายแต่คุณก็ต้องเผื่อแผ่คนอื่น ต้องทำบุญ ทำบุญนะคะ ทำบุญแล้วก็จะดีขึ้นมากกว่านี้ เทวดาคุ้มครองหรือพระสังฆไพ่พระสังฆราชคุณเป็นคนมีจิตใจที่ดีนะ เป็นคนมีจิตใจที่ดี ทำใจเผื่อแผ่ทุกอย่างจะได้เป็นสิ่งตอบแทน คุณมีเมตตาทุกสิ่งทุกอย่างจะได้ตอบแทนนะ ก็เหมือน เหมือนกันถ้าเป็นพระสังฆราชหรือเทวดาอย่างเงี้ย ก็ควรจะไหว้พระภูมิไหว้เจ้าที่และขอพร ลาภผลเงินทองจะได้ไหลมาเทมาดวงใครกำลังขัด นะคะ ลาภผลจะได้ดีทำดีก็ขึ้นอยู่กับตัวของคุณเอง แต่โชคของคุณถ้าจะมีเนี่ย นางฟ้าให้ความสุข เหมือนมีนางฟ้าเทวดาเนี่ย คุณไหว้แต่เจ้าที่ หรือว่าไหว้เจ้าที่ไหว้พระหรือสิ่งที่คุณเคารพบูชาเนี่ย คุณก็ดวงการเงินก็จะมาลาภก็จะมาหาถึงจะไม่ก้อนใหญ่นะคะ ขอให้โชคดีค่ะ วันพรุ่งนี้อาจเป็นวันดีของคุณนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพฤหัสค่ะ ความสุขนะอยู่ในฝ่ามือคุณ หนึ่งถ้วย เป็นความสุข ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง ฝ่ามือของคุณเองนะคะ คุณจะทำให้ชีวิตมีความสุขหรือความทุกข์ อยู่กับตัวคุณนะคะ แปดถ้วยก็เหมือนกัน คุณทำตัวคุณทุกข์หรือคุณสุข ก็อยู่ในตัวของคุณ บางครั้งอย่าเจ้าอารมณ์นะคะ อยู่กับอยู่ในบ้านหรือที่ทำงาน ที่ทำงานขัดแย้งกับเจ้านายขัดแย้งกับเพื่อนเจ้าอารมณ์เดินออก ชีวิตมันก็มันไม่ดี เราไม่รู้ข้างหน้าจะเป็นยังไง แล้วก็อยู่ในบ้าน สามีภรรยาหรืออะไรเนี่ยขัดใจกัน เดินออกจากบ้าน เนี่ยแหละเขาว่าคิดอะไรต้องให้รอบคอบ มันอยู่ที่ตัวของคุณ เพราะฉะนั้นคุณไพ่วันนี้ คุณจะมีเรื่องมีราวจะมีปัญหาอะไรให้คุณใจเย็นเข้าไว้นะคะ ที่บางทีคุณร้อนรนเนี่ย ที่คุณบางครั้งก็ขัดความสุขร้อนรนเนี่ย เพราะว่าแรงแรงแรงของเจ้าที่เจ้าทางวันนี้เขาขึ้นมาจังเลย แรงของเจ้าที่เจ้าทางก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามสิ่งที่เหมือนว่าอย่ามองข้ามศาลพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางหรือแม้แต่ในบ้าน ถวายน้ำ ถวายน้ำ ถวายอะไรยังให้รู้ว่าเรายังศรัทธาเรายังเคารพอยู่นะคะ วันนี้ก็ถือว่า เป็นเป็นวันที่บอกให้รู้ว่ามีความสุข แต่ว่าเพราะตัวของคุณเองจะสุขจะทุกข์จะมีเรื่องมีราวก็เป็นเพราะว่าตัวคุณทำ เพราะแรงเจ้าที่เขาแรง เพราะว่าถึงเวลาเขาจะบอก บางครั้งคุณอาจจะละเลยเรื่องเจ้าที่มาตั้งนานแล้ว แล้วก็ เหมือนว่าถ้าคุณเสี่ยงโชคมันจะเลื่อนไปเลื่อนมาอย่างเงี้ย ถ้าลองทำที่ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง เพราะเราอยู่คุณอยู่ในที่ที่เขาเจ้าที่แรงเขาคุมคุณได้นะคะ ขอให้โชคดีแล้วกันคนเกิดวันพฤหัสค่ะ วันนี้เสน่ห์บารมีอะไรเขาไม่ออกมาให้ทักให้ทายนะคะ แล้วดวงอย่างอื่นไม่ออกมาให้ทักให้ทาย ให้ทักทายแต่ปัญปัญหาในตัวของคุณเนี่ย เรื่องปัญหาที่มีปัญหาที่หงุดหงิดความสุขหรือมีทุกข์หรือมีสุขเนี่ย ก็เพราะตัวของคุณนะคะ ของคนเกิดวันพฤหัสวันนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ พรุ่งนี้ค่อยคุยกันใหม่ค่ะ ค่อยดูกันใหม่นะคะ ต่อมาของคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์นะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ ดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ เพื่อเปิดการมองเห็น คนเกิดวันศุกร์ในวันนี้ คุณยังทุกข์ใจยังวุ่นวายยังสารพัดที่จะมีปัญหาไม่ว่าจะห้าดาบเนี่ยมันสื่อมันเหมือนคนมีกรรมอะสุขอยู่ไม่นานก็มีทุกข์มีแต่เรื่องวุ่นวายไม่มีความสบายใจมาได้เลยนะคะ คนเกิดวันศุกร์ข้อควรระวังเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะวันนี้ เจ็ดถ้วยนะคะความสุขก็มีแต่ว่าต้องแบ่งปันเจ็ดถ้วยบางครั้งเดี๋ยวก็ดีบางครั้งเดี๋ยวก็ไม่ดีบางทีจะสุขหรือมันก็สุขแบบทุกข์ๆคนเกิดวันศุกร์ข้อควรระวังคุณตอนนี้คุณเครียดเรื่องอะไรเครียดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับปัญหาอะไรของคุณนะคุณมีเรื่องเครียดเนี่ยพลังงานเก้าดาบเนี่ยเหมือนว่าคุณเนี่ย ทุกข์บอกใครก็ไม่ได้มีเรื่องอยากจะระบายกับใครก็ไม่ได้คุณผุดลุกผุดนั่งมาหลอกมาหลอนมาทำให้คุณมีเรื่องมีราวอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นให้คุณข้อควรที่คุณจะ อยากจะทำคุณเครียดอยู่คนเดียวถ้าคุณมีปัญหาคุณก็ต้องพูดต้องระบายต้อง บางทีเราไม่รู้ว่ามันมาจากไหนอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นคุณต้อง ตั้งสติแล้วคิดให้ถูกเพราะเนี่ยมันเป็นพลังงานแห่งเจ้าที่เป็นเที่ยวทะเลาะกับคนนู้นไม่พูดกับคนนี้อะไรเนี่ยมันเป็นพลังงานแห่งเจ้ากรรมนายเวรนะคะของคนเกิดวันศุกร์วันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เพราะว่า จะเรื่องการเงินไม่มีเรื่องจะถามเรื่องความรักก็ลุ่มลุ่มดอนดอนรักแบบทุกข์นะคะความเครียดมีคุณมีปัญหาอยู่หนหลังเหมือนพลังงานเจ้ากรรมนายเวรตอนนี้ทำบุญสะเดาะเคราะห์สะเดาะโศกสวดมนต์สวดพรเนี่ย คุณก็จะผ่านพ้นไปได้เพราะวันนี้มีเท่าให้ทักให้ทายเท่านี้จริงๆอย่าจะไปลงทุนจะมันตกตัวสุดท้ายด้วยเก้าดาบเนี่ยจะไปลงทุนเปิดกิจการอะไรที่ไหนมันก็ลำบากมันทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับเสี่ยงเพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องไม่ทำอะไรเลยคุณต้องนั่งเคลียร์หัวใจนั่งให้สบายใจของคุณไปดีฝ่าแล้วคุณก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะของคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์นะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ความสุขเปิดทางนะ นางราชินี นางฟ้าหนึ่งถ้วย ให้ความสุขความอุดมสมบูรณ์ คุณก็เหมือนกันวันนี้เขาบอกทุกวัน วันนี้วันเจ้าที่ลงหรือยังไงเนี่ย อันเนี้ยตัวคุณน่ะอยู่ในพลังของการเหยียบสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางหรือว่าอะไรสักอย่างในบ้านคุณนะคะ เขาจะเหมือนว่าจะล้างจะผลาญตัวคุณ แต่คุณก็มีพลังงานของแม่ อุมาหรือแม่รัศมีเนี่ยนะคะ เพราะว่าเป็นขี่สิงโตนะ ก็ปกป้อง เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าเจ็บป่วยไม่สบาย คุณไม่ต้องไปหาใคร ถ้ายังไม่มีพลังที่ไหนรักษาคุณก็ ไหว้ไหว้แม่รัศมีแม่อุมา อะไรเงี้ย ขอพรจากเทพว่าให้คุ้มให้ครองให้ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปอะไรให้ได้นะคะ ถ้าจะลงทุนอะไรก็คงจะได้ เพราะว่าพระไพ่อันเนี้ยไพ่แม่อุมา การถึงจะไม่เห็นตัวเงินก็คือว่าเป็นวันที่วิเศษ เป็นวันที่วิเศษคุณจะได้รับข่าวดีเรื่องดีนะคะ ได้รับข่าวดีเรื่องดีถึงคุณจะได้รับข่าวดีได้รับเรื่องดีแต่ เจ้าที่คุณมีแต่กะโหลกบ้านคุณมีแต่กะโหลกอยู่ คุณเหยียบพลังงานแห่งเจ้าที่เขาเล่นคุณไม่เลิกนะคะ คุณต้องดูต้องแก้ไขจนฝ่า แก้ไขดีฝ่าว่าคุณจะหมดเนื้อหมดตัวลงไปนะคะ ของคนเกิดวันเสาร์วันนี้ เรื่องการเงินมองไม่เห็นแต่ก็อุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็เหมือนว่าถ้าคุณมีเงินมีความสุขอุดมสมบูรณ์ได้ไม่นาน เดี๋ยวก็มาดูดให้มีให้คุณต้องเสียเงินเสียทอง เพราะฉะนั้นต้องไหว้ต้องเส้นเขาให้ดีนะคะ แล้วคุณก็จะผ่านพ้นไปได้ค่ะ ของคนเกิดวันศุกร์ค่ะ เอ้ย ขอโทษทีค่ะ ของคนเกิดวันเสาร์ค่ะ หมอเบอร์ ขอให้โชคดีทุกๆคนนะคะ